สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของน้ำมันดีเซลนะครับ ว่าจะมีการปรับขึ้น หลังจากหนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับ ซึ่งก็จะขึ้นไปถึง อาจจะถึงสามสิบห้าบาทเลยครับ มาดูความระยำของรัฐบาลนะครับ ตอนนี้ก็เกิด สหลายหลายสาเหตุแต่ก็คือพูดง่ายๆก็ มาดูก่อนนะครับ อันนี้ก็ได้มาจาก เพจของเพื่อเศรษฐกิจไทยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนี่รายงานข่าวจากกระทรวง พลังงานเปิดเผยว่านายสุพัฒน์พงษ์ พันมีพันมีเชารองนายกรัฐมนตรีและ รมว.พลังงาน สั่งการให้สำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง สกนช สำนักงานนโยบายและก็แผนพลังงาน สนพ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะทำแผนรองรับมาตรการพยุงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้กระทบภายหลังวันที่ สามสิบ เมษายน พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลจะทยอยปล่อยราคาขายปลีกดีเซลเกิน สามสิบ บาทต่อลิตรและจะอุดหนุนราคาครึ่งหนึ่งแทน ทั้งนี้หลังจากสิ้นสุดมาตรการอุดหนุนราคาขายปลีกดีเซลไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร วันที่ สามสิบ เมษายนนี้รัฐบาลจะทยอยปรับดีเซลขึ้น โดยตั้งแต่ตัวมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะครับ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะส่งผลให้ราคาขายปลีกหน้าสถานีบริการน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทต่อลิตรนะครับ จุดนี้รัฐจะเข้าไปช่วยเหลือส่วนที่ราคาน้ำมันดีเซลปรับขึ้นครึ่งหนึ่ง ซึ่งทางทีมผู้บริหารและคณะทำงาน ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิ กระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังยังกังวลว่าราคาน้ำมันมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้น ไปเกินจากสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ถ้าราคาน้ำมันดีเซลปรับขึ้นไปเป็น สามสิบห้า บาทต่อลิตรทันทีประชาชนจะเกิดการแพนิค หรือไม่ก็เกิดอัตราเงินเฟ้อ เพราะค่าขนส่งจะขึ้นทันทีทุกคนจะเป็นห่วง จึงทำให้สำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง สกนช เร่งทำแผนช่วยเหลือมาหลายทาง อาทิการขึ้นราคาทีละสเต็ป โดยปรับราคาเป็น สามสิบสอง บาทต่อลิตร ก่อนแล้วดูสถานการณ์กองทุนเพราะขณะนี้เห็นว่าติดลบแล้วกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท กระแสเงินสดเหลือราว หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านบาทขณะนี้มีเงินเข้าเดือนละ ราว สามพัน ล้านบาทซึ่งหาก ราคาน้ำมันดิบยังคงสูงขึ้นการช่วยเหลือคนละครึ่งอาจจะไม่เพียงพอนี่ครับ นี่เป็นความระยำของรัฐบาลนะครับอ้างครับ เพราะว่าประเทศไทยก็มีบ่อน้ำมันดิบที่เรารู้กันอยู่ ซึ่งส่งขาย ออกไปทั่วส่งขายต่างประเทศอย่างพวกเมียนมาพวกมาเลเซียเนี่ยขายถูกแต่ขายประเทศไทยแพงนะครับ นะครับวันนี้ก็ มาดูความระยำของรัฐบาลชุดนี้ ซึ่งถ้าขึ้นถึงขนาดนั้นก็คงไม่ต้องทำไมนะครับ สามสิบห้าบาทต่อลิตร ตีไปสามสิบหกแล้วครับ ซึ่งขณะนี้ก็สามสิบนี่ก็ยังลำบาก เพราะว่าทั้งปุ๋ยแพง ทุกอย่างแพงครับในแผ่นดินนี้ ขึ้นทุกอย่าง ค่าขนส่ง อ้างเป็นค่าขนส่งเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับน้ำมันอยู่แล้ว ทีนี้น้ำมันขึ้นทุกอย่างก็ต้องขึ้นไปตามอย่างแน่นอน มันเป็นไปตามกลไกเป็นไปตามยถากรรมอยู่แล้วครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมัน อยู่ที่การขนส่ง ถ้าน้ำมันขึ้นขนส่งก็แพงทุกอย่างก็ต้องขึ้น ค่าโดยสาร ทุกอย่างครับที่ขนส่งไม่ว่าจะเป็นยาน้ำมันปุ๋ยแล้วทุกอย่าง ครับวันนี้ก็ มาให้ความรู้หรือว่าอาจจะให้ ประชาชนที่เตรียมแผน วางแผนกันนะครับทั้งในเรื่องของการทำเกษตร มีผลอย่างแน่นอนเพราะว่าต้องใช้ ปุ๋ยใช้น้ำมันในการขับเคลื่อนในการ ทำเกษตรครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ